น้ำหล่อลื่นเยอะทำยังไงดี อันนี้น่าจะเป็นคุณผู้หญิงถามมานะคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
ก็น้ำมากน้ำน้อยก็มีปัญหาหมด น้องตังคิดว่าน้ำมากหรือน้ำน้อยมีปัญหามากกว่ากัน
ค่ะ เท่าที่ทำรายการมาเนี่ย คิดว่าน้ำน้อยจะมีปัญหามากกว่าคุณหมอคะเพราะคำถามมันเยอะกว่าไอ้น้ำเยอะเนี่ยถามเข้ามาน้อยมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนหน้าฝนเนี่ยน้ำน้อยเราเก็บเกี่ยวเราไม่ได้เนาะทำปลูกเกษตรไม่ได้น้ำมากปลูกเกษตรได้แต่ถ้ามันท่วมมากเกินนานเกินก็มีปัญหาก็ไม่ต่างกันเรื่องของน้ำหล่อลื่นมันมีเป็นครั้งคราวไม่เป็นไรแต่ถ้ามันมีทั้งตลอดฤดูตายเลยเราก็น้ำท่วมตายเลยนะคะสรุปว่าเมื่อน้ำหล่อลื่นมากต้องหาสาเหตุค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
ตอนนี้สาเหตุที่ชวลีเจอบ่อยมากเลยก็คือการรับประทานไฟโตเอสโตรเจน
อืม
หรือการกินสมุนไพรที่มีฮอร์โมนเพศหญิง
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สมุนไพรเนี่ยมันมีฮอร์โมนเพศหญิงจำนวนเยอะทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะยาสตรีทั้งหลายนะคะ พวกกาวเครือ
อื
พวก
มๆๆ
ตังกุยนะคะ กินแล้วก็น้ำเยิ้มออกมาเป็นใสๆเหมือนน้ำค้างนะคะ ชาวบ้านบอก
ค่ะ
น้ำค้าง ดังนั้นข้อที่1เมื่อไหร่มีน้ำหล่อลื่นเยอะ พิจารณาอาหารการกิน
ค่ะ
น้ำเต้าหู้ถั่วเหลือง น้ำมะพร้าว
อา
พวกนี้ก็เพิ่มฮอร์โมนนะคะ โสม นะคะ
ค่ะ
เพิ่มฮอร์โมน นะกินอะไรเข้าไปแล้วนมคัด
อืม
น้ำหล่อลื่นเยอะ นี่แสดงว่าอาหารที่เรากินมีฮอร์โมน ข้อที่1ก็คือพิจารณาก่อนว่าเรากินไฟโตเอสโตรเจนไหม
อืม
อันที่ 2นะคะ
ค่ะ
พิจารณาว่าน้ำหล่อลื่นนั้นมันมีกลิ่น
อืม
มีสีไหม นะคะ มันจำนวนมากแล้วมีกลิ่นมีสีไหม ถ้ามันเป็น2อันเนี้ย บางทีมันเป็นการอักเสบติดเชื้อ อันนี้ต้องไปพบแพทย์เพื่อรักษานะคะ
ค่ะ
ข้อที่3เรามีปัจจัยที่ทำให้น้ำหล่อลื่นเยอะไหม เช่นเราเป็นเบาหวาน โอ้นี้เชื้อราชอบ
อ๋อค่ะ
มัน มีน้ำแฉะตลอดนะคะ หรือเราเป็นคนชอบกิน
อืม
ของหมักของดอง โอ้ชอบมากปูปลาร้านะคะ
ค่ะ
เพราะนี้ก็มีส่วนที่ทำให้ช่องคลอดอักเสบขึ้นมาได้ หรือมีแบคทีเรียเพิ่มจำนวนได้นะ
อืม
ก็คือประเด็นที่เราต้องตรวจตาตัวเองก็คือเรื่องของสุขลักษณะ เราชอบความอับชื้นไหมนะคะ บางคน
ค่ะ
ฉี่และพ่นน้ำตลอดเวลาเลยนะคะ หรือใส่ผ้าอนามัยผืนเล็กตลอดเวลา
<chuckles> ค่ะ
พวกนี้จะเพิ่มความอับชื้น ทำให้น้ำหล่อลื่นเยอะ เพราะมันเพิ่มการอักเสบในร่างกาย สรุป เมื่อน้ำหล่อลื่นเยอะ เป็นครั้งคราว ไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นบ่อยต้องหาสาเหตุนะ
ค่ะ
รับประทานฮอร์โมนไหม หรือเป็นโรคภายใน ควรจะพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุนั้นนะคะ
อืม